ฮัลโหลฮัลโหลมายัง มาใหม่มาใหม่ ไอ้เหี้ยยังไม่เสร็จเลยเมื่อกี้เนี้ยใครได้บ้างวะ น่าจะเป็นที่ YouTube ครับเจมคิดว่า เอาใหม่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทุกช่องเป็นทุกช่องปะ เป็นที่ YouTube ของผมอ่ะคนเดิมคนเดิมเลยเมื่อกี้นี้มีประชาชนกับใคร ประชาชนกับใครที่ได้ไปเมื่อกี้นี้มีประชาชนกับ ใครอ่ะ ประชาชนมารับของเลยจานคิดปะ เมื่อกี้เนี้ย จานคิดกับประชาชนวะเมื่อกี้เนี้ย อ่ะ คุณนุพงษ์มาประชาชนอยู่ไหนประชาชน โอ้ยที่เป็นทุกช่องเลยอาจารย์ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึง โอ้ยเหนื่อยวะรีบทำให้มันรีบทำให้มันจบแล้วกันถ้างั้นไอ้เหี้ย ประชาชนนะผม ประชาชน4ใบนะประชาชน4ใบนะ คาคารอตนะผมอาจารย์บีมนะผมเป็นไงบ้างอาจารย์เซตใหม่ลั่นทุ่งไหม วันทองมาอีกแล้วอ่ะโหบั๊กวะเนี่ยวันทอง ดีกับเมียมาเหรอได้อะไรบ้างยังเนี่ยยังนะผมออลลี่นะผมนกน้อยโอ้โหไม่บอกเขาก็เพิ่งมานะ ทั้งหมดแล้วผม เอาลงดันใหม่อยู่จานมันก็ดีนะผมดีอยู่จานดีอยู่ลงมัน คุณอะไรกันหรอคุณเจมส์แจกของครับคุณเพชรลงชื่อแจกของนะจ๊ะสลอง600 sub จ้า คุณนกน้อยอุไรพรนะครับ ลงมาจานลงมามีใครอีก เหลือไม่เยอะแล้วนะเหลือไม่เยอะนะตอนนี้ ลงด้วยทันบอกลงทันอยู่ครับลงทันรับว่า V52 อาจารย์ V52 V52 จูวอนจูว่าน ใครจะได้บัตรดัน5ใบนะผม จูวอนจูว่าน ทีนี้หมุนน่าจะเป็นที่ YouTube นะครับ ไปไวๆเลยไปไวๆเลย บูโซ่ว่ะเรียบร้อยนะผมวันทัตทูนะจ๊ะบัตรดัน5ใบ วันทัตทูรับของครับจาน ประชาชนมาละ อุ้ยเชี่ยสวยดีกว่าประชาชน แต่งตัวงี้อ่ะเดี๋ยวง้ออยู่นะ กามาสวยดีเพิ่มชื่อครับ กามาสวยดี โอเคกามานี่เพิ่มเลยนะครับจานนี้นะกามาสวยดีอยู่นี่นะ ไว้นะผมจะได้หมดไวๆเจมจะได้ไปไวนะผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เจมไปขึ้นเครื่องไวขึ้นเครื่องแต่เช้านะครับ โค้ดเลยอยู่2โค้ดนะผมตอนนี้เลย2โค้ดนะจ๊ะ บัตรดัน4ใบนะผมบัตรดัน4ใบแล้วนะผม เป็นคุณอะไรนะผมเดี๋ยวเจมขออนุญาตนะลบออกนะผมให้มันเหลือ อย่างละอันนะผมจะได้ลุ้นๆหน่อย โอเคประมาณนี้นะผมจะได้เหลือน้อยลงหน่อยจะได้ลดสโคปลงมาหน่อยครับ คุณ คอนทินิวนะผมบัตรดัน4ใบนะผม เจมพาบินโหบินอีกจานรออะไรอ่ะ คอนทินิวบัตรดัน4ใบจ้ามารับของเลยครับผม บินออกนอกโลกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย มันขึ้นแบบว่าแบบเน็ตตัดเลยจานเน็ตแบบกากบาทเลยอะ บูโซลงยังลงแล้วคนเก่ายังอยู่ ที่ลงใหม่คือคนใหม่มันบินแค่ช่องเว้ยจานมันบินแค่นี่ stream มันบินแค่ stream เว้ย เสร็จแล้วอ่ะเสร็จแล้วอ่ะ มันเน็ตผมขาดไม่ใช่ครับมันเป็นที่ YouTube อ่ะ ไปกันต่อนะผม ยินดีกับคุณ VT แชมป์นะครับ VT แชมป์นะ สาวแซนตี้ยืนยั่วๆเวอร์ คุณ VT แชมป์ได้เป็น ยินดีนะคุณ VT แชมป์บัตรดันใบหนึ่งครับผมแม่ของกากสุดเลยนะ มารับของที่ V52 นะครับจาน โอ้น้ำตาจะไหลว่ะ กว่าจะหมุนมาถึงชื่อเรา บัตรดันได้ไป5ใบ VT แชมป์นะผม VT แชมป์ บัตรดันใบหนึ่งนะผม ไปต่อเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลานะผม ยินดีกับคุณกามาสวยดินะผมกามาสวยดินะผม กามาสวยดิได้เป็น กามาสวยดีได้เป็นโค้ดนะผมยินดีด้วยครับจานนะผมกามาสวยดีนะ โค้ดทักเพจไปเลยนะครับเพจนี้นะเพจนี้นะจาน เจมปักเพจไว้ก่อนนะผม เพจเจมนะผม อ่ะ เพจนี้นะคนดูนะใครได้โค้ดนะผมมาเลยสุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษนะผมคนสุภาพบุรุษโอเค โอ้ยมึงอาจารย์เดี๋ยวเพิ่งนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะแป๊บนึงไอ้แค่มือลั่นว่ะเดี๋ยวจะลงชื่อเขาไอ้แค่ อันนี้ไม่มีนะไม่มีอะไรนะเดี๋ยวหมุนใหม่ให้ผมอาจารย์นะอันนี้ไม่ใช่อะไรนะ จะกดลงชื่อ โอเคคุณสุภาพบุรุษนะผม ส่องหลอดฟ้าส่องหลอดฟ้า แค่หน่อยครับ หลอดฟ้าทักเพจมาเลยครับเดี๋ยวเจมเดี๋ยวลง stream เจมไล่ส่งให้นะจารย์นะผมไม่ต้องห่วง โอ้ไอ้เหี้ยส่องหมดว่ะพีเตอร์ส่องหมดแล้วคนดูไม่มีส่องใช้แล้วไอ้เหี้ยเป็นยาจกซูแล้วตอนเนี้ย โทษทีครับจานส่องมันหมดว่ะชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยส่องหายไปแต่ตาแล้วหมดเลยครับจาน นะผมขอโทษทีนะอ่ะมาต่อ อ่ะคืออะไรเรื่องน้อยๆอ้าวโหเฮียคุณ continue อยู่แล้วว่ะคุณ continue อยู่แล้วว่ะไอ้เหี้ย ใครจะโค้ดลบบอกนะผม คุณพินว่านคุณเพชรต้องการโดนเนี่ยส่องเนาะ ขอบคุณมากครับจานนะผมโอเค น้ำตาจะไหลเลย อ่ะนี่ของส่องไอ้หลอดฟ้าอยู่ VC6 นะครับจานอยู่ C6 นะ อ่ะ โค้ดออกเหรอหรือว่าอะไร จะหมุนโค้ดใช่ป่ะเมื่อกี้นี้อ่ะโอเค ทักเพจไปแล้วนะผมอ่ะทักเพจไปแล้วก็เดี๋ยวเจมไล่ส่งให้ผมยินดีกับคุณ ยินดีกับจานคาคารอตนะครับจานดีมนะผมได้โค้ดนะจานทักเพจมาจานคาคารอตนะผม โอเคคาคารอตนะโค้ดหมดแล้วใช่ โค้ดหมดแล้วเหลือแค่บัตรดันแล้วผมคนดูตัวนี้นะจะได้เวลาได้แยกย้ายแล้ว นะครับ จานดีมทักเพจมานะผมเป็น เพจของไอเจมเองนะผมบัตรดัน3ใบนะผมยินดีกับคุณ ยินดีกับคุณกรวิกด้วยนะครับบัตรดัน3ใบนะจ๊ะกรวิกมารับของเลยจ้า คุณกรวิกคุณกรวิกบัตรดัน3ใบ ด่วนเลยด่วนเลยอันจะหมดแล้ว กรวิกกรวิกกรวิก มาครับจาน ไปกันต่อครับไปกันต่อครับเหลือแค่บัตรดาแล้วตอนนี้ครับ สามมันมีสองมาไม่ทันลงทันอยู่ครับจาน โอ้โหบัตรดันใบหนึ่งว่ะ บัตรดันใบหนึ่งนะผมบัตรดันใบหนึ่งเป็นของใครนะผมแหม่ยินดีด้วยครับจานบัตรดันหนึ่งใบนะ ยินดีกับคุณหมูแม็กนะผมหมูแม็กบัตรดันหนึ่งใบนะผมหมูแม็กนะ ดันใบหนึ่งนะผมมารับที่เจมเลยนะผมหมูแม็กนะ ไปกันต่อครับผมหมูแม็กบัตรดันหนึ่งใบนะผมมารับเลยจานนะผมใบหนึ่งก็เป็นเงินเป็นทองอยู่ครับ เฮ้ยว่าไงไอ้ปังปอน ยังอยู่อีกเหรอ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คือให้เหรอ โอ้โห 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 โอ้โหจะไม่นึงนะไปนึงนะปังปอนนะ อันนี้คือ จะไม่อยู่แล้วใช่ไหม คือว่าคืออะไรนี่คือมาบอกลาเหรอ อัน นี้คือคนที่มาบอกลาเหรอ ของขวัญจากลาโอ้ปังปอนไม่กลับมาจริงๆหรอ โดดได้โค้ชครับ เอาดีไว้ไหมเอาดีไว้ให้เจมเวลไหมปังปอนส่งมาได้นะเดี๋ยวเจมเข้าไอดีไว้เวลให้ ตอนเวลดันใหม่เรามีไอดีไอเศษตังอ่ะกับไอดีปองปอนอ่ะ ของขวัญจากลา เออทักไอดีมาเสียดายไอดีอ่ะเดี๋ยวจะเอาเวล ปอเวลเยอะกว่าเพลง เดี๋ยวเอาตัวปังปอนไปเวลดีกว่าทางนั้นอ่ะ เดี๋ยวเอาของไปตัวปังปอนดีกว่า เดี๋ยวเอาตัวปังปอนไปเล่นดีกว่าเวลเยอะกว่าด้วย นะถ้าเกิดไม่เข้าบอกนะถ้าเกิดจะไม่เข้าแล้วบอกเดี๋ยวจะเอาตัวไปเวลให้ ตัวไปเวลให้ทักเพจทักเฟซมาทักเฟซมา ดีกว่าแบบมันเสียทิ้งไหมอ่ะ ไม่อยากให้เสียทิ้งหน่อยน้อยเวลยังได้กระเตื้องหน่อย ขอบคุณมากครับ เอาตัวไว้ได้เอาตัวไว้ได้ทิ้งตัวไว้ให้ โอ้โหไอ้ skill นี้มันยิงตาตึงใจอยู่เลยวะ เราต้องไว้เข้าเกมไว้คุยกับหนุ่มอ๋อเออเนาะลืมนะผม ประดัน3ใบนะครับจาน ยินดีกับคุณวันทัตทูนะผมประดัน3ใบนะจานยินดีด้วยครับมารับของนะครับวันทัตทู วันทัตทูนี่ออกบ่อยว่ะ หมดทั้งหมดทั้งหมด บัตรดัน 4ใบนะผมบัตรดัน4ใบนะยินดีกับคุณ จุนว่านะผมคุณเพชรนะผมคุณเพชรได้บัตรดัน4ใบนะผมบัตรดัน4ใบนะผมคิดว่านะ ด่วนๆเลยครับด่วนๆเลยนะเจมด่วนๆเลยตอนนี้นะครับ จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วคนดูจะหมดแล้ว เฟรปิดหน้าต่างนี้ไปนะผมมาสลับสลับหน่อยตับตับตับนะผมโอเคกด1ครั้งสลับ1ครั้งปั๊บนะผม เดี๋ยวความลับ นะคุยอะไรกันวะ มาเวอร์พีเตอร์ บอกนะ ออนเกมตลอดนะอยู่ยันเกมปิด มาดัน4ใบนะผมยินดีกับคุณเอ็กคูรูเซียนะผมมาดัน4ใบคุณเอ็กคูรูเซียมารับของที่ V52 เลยครับ นี่เห็นออนอยู่ตลอดอยู่เลยนะ คูรูเซียมาครับจาน เดี๋ยวเจมขอจบที่บัตรดันเนี้ยผมจบที่ไอ้ บัตรดันเก็บ3นี้หมดนะจานนะเดี๋ยวขอพอแล้วก่อนแล้วกันนะ น่าจะพอของปากของพอแล้ว ยินดีกับคุณ บาสฮันเตอร์นะผมบาสฮันเตอร์นะผม บาสฮันเตอร์ได้เป็นลาจากมาสินะ ไม่ลาหรอกแล้วกลับมาคุณบาสฮันเตอร์ได้เป็นบัตรดัน4ใบครับผมบาสฮันเตอร์รับของนะผม ชื่อผมเป็นไหนมีอยู่ในจานชื่อจานคิดก็มีอยู่นี่ใช่ไหม นี่ไงคิดอยู่นี่ไม่มีนะจะไม่ได้ลบชื่อใครออกนะ บาร์ฮันเตอร์ผม4ใบครับ โอเค นกน้อยผมนกน้อยมาที่หลังได้นะนกน้อยผม อ้าวไอ้เหี้ยไอ้เจมลบบัตรดัน4ใบทิ้งไปโอ้โหชิบหายละแต่ไม่เป็นไรครับผมจังหวะนี้ กลับกลายเป็นว่าบัตรดัน1ใบซะงั้นเอาใหม่นะเจมเอาใหม่ให้นะเอาใหม่ให้นะเมื่อกี้ที่เจมลบบัตรดัน4ใบทิ้งไปเหี้ยลืมอ่ะ เอาใหม่ให้เอาใหม่ให้เอาใหม่ให้แหมเดี๋ยว เจมโกงอีก อ่ะเอาผมอีกรอบใหม่รอบใหม่นะนกน้อยนกน้อย แล้วผมหมุนใหม่ก็จะได้บัตรดัน1ใบนะผมนกน้อยรับของที่ V52 เลยนะครับ ช่วยเต็มที่แล้วนะนกน้อยนะช่วยเต็มที่นะผม เปรย์ผม มันก็ยัง เกี่ยวมากอันนี้เจนจะได้ลงไปคุยกับพี่แล้วเดี๋ยวโทรคุยก่อน อ่ะใครวะคุณอมตะอมตะอมตะ มันก็ยังจะหมุนมาที่ มันยังหมุนมาที่หนึ่งใบเนาะนกน้อยเนาะโอ้โหอมตะห้าใบครับผมดีนะครับอมตะ อมตะรับของมี52ครับอมตะ อมตะมาแล้วครับอมตะ อ่ะทุนชาอาจารย์โอเค มาจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วครับผมโอเค คุณรวยคุณรวยคุณรวยครับผมคุณรวยได้นะจ๊ะ คุณรวยได้เป็นบัตรดัน กี่ใบวะ อุ้ยคุณรวยคุณรวยคุณรวยรวยจริงปะเนี่ยรวยปะเนี่ย บัตรดันใบหนึ่งครับคุณรวยนะผมจะรับของที่ V52 ครับคุณรวย นี่บัตรดันใบจริงนะผมน้ำตาจะไหลเลยนะ อุ้ยเนี่ยกลับแล้วเนี่ย แม่งเอ้ย อ่ะหนึ่งใบ สามใบสี่ใบห้าใบนะผมที่เจมจำได้อยู่อ่ะ นี่คือบัตรดันนะจารย์ ไปกดเคลียร์ข้อมูลซะงั้นนะผมอ่ะ คุณหมูแม็กคุณหมูแม็กนะผมคุณหมูแม็กนะได้เป็นบัตรดันหนึ่งใบครับผมยินดีด้วยครับจาน ผมได้อะไรจานจานได้อะไรวะยังไม่ได้นี่จาน ยังไม่มีนะหมูแม็กหมูแม็ก แล้วบัตรดันใบหนึ่ง ส่งมาใหม่สิ ดีครับจานบัตรดันใบหนึ่งครับจานใบ หนึ่งใบรอบที่สอง เรียกคุณหมูแม็กได้ใบหนึ่งรอบที่สองจริงเหรอ ดวงสมพงษ์เพื่อนว่าจาน บางคนแม่งสองรอบได้เป็น10ใบอยู่ที่ดวงนะวัดดวงนะผม มีใครได้บ้างเมื่อกี้นี้ไม่ลืมเลยผมมานี่ผม โอ้โหชื่อเต็มแม็กเลยครับ5ใบจังหวะนี้นกน้อยครับผมยินดีด้วยครับเป้ โอ้โหนกน้อยนกน้อยได้5ใบแล้วยินดีด้วยครับจ้า ให้เจมไงสองรอบได้8ใบ เรื่องธรรมดาเรื่องปกตินะขอบคุณข่าวมากครับผม อ่ะหมุนรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วคุณดูนะผมเดี๋ยวรอบสุดท้ายแล้วหมุนรอบสุดท้ายแล้วผม อ่ะ รอบสุดท้ายครับผมน่าจะหมดแล้วนะผมหมดก๊อกที่4ใบวะน่าจะได้อีกรอบหนึ่งสองรอบ ยินดีกับคุณ3ใบนะผมรอบนี้ โคโตได้โคโตยังไม่ขึ้นแล้วโคโตอ่ะพี่ตั้ม คุณ ประชาชนนะผมประชาชนรับบัตรดัน3ใบ FC บุญคุง ประชาชนรับบัตรดัน3ใบอีกรอบสุดท้ายนะผมรอบสุดท้ายแล้วสุดท้ายจริงๆนะผมก่อนเจมลง stream นะผมเจมไปแล้วนะพรุ่งนี้ คนเดิม โอ้โหเฮีย มั่วเกิน รอบสุดท้าย5ใบไป5ใบไป5ใบไปมันต้องหมุนแล้ว5ใบ กี่ใบวะประชาชน3ใบโอเค รอบสุดท้าย5ใบหมุนเลยนะผมใครจะได้ไปนะผม เป็น5ใบนะผม คุณ รวยครับผมแม่คุณรวยครับผม คุณรวยได้บัตรดัน5ใบนะจ๊ะ ยินดีกับ ท่านผู้โชคดีทั้งหลายแหล่นะผม โอเคปิดจบนะผมสำหรับเดือนนี้นะครับผม กดธงขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมชมนะครับผมร่วมสนุกนะใครที่ไม่ได้ก็ รอ700 sub นะครับจ้ะ <laughs> ใครที่ไม่ได้ก็รอ700 sub นะผมแหม นะจ๊ะครับผม เอามาคุณรวยคุณรวยนะผมสุดท้ายผมขอบคุณนะคะขอบคุณมากครับผมอยู่ที่ดวงนะผมขอบคุณทุกคนที่ สนับสนุนนะผม ให้หนุ่มคนนี้นะผมให้ได้มาถึงจุดนี้นะครับผม ก็500 sub 600 sub มาผมไต่มาตั้งแต่10มา10 20นะผม10 sub 20 sub นะผมจนถึงทุกวันนี้นะผมมาจนถึง ตอนนี้ก็600กว่าแล้วนะผมขอบคุณทุกท่านมากสำหรับ การสนับสนุนนะครับไม่มีทุกคนก็ไม่มีไอ้เจมทุกวันนี้นะไม่มีคนดูไม่มีคนติดตามก็ไม่มีใครรู้จักไอ้เจมนะผมใน เกมนี้ผมขอบคุณทุกคนมากนะผมเดินทางมาถือว่าสำหรับเจมถือว่าไกลมากๆแล้วนะครับไกลมากๆแล้วนะครับผมไกลมากนะผมคุณรวยนะคุณรวยมารับของหน่อยจ้าคุณรวย นะผมไอ้คุณเจมไม่เป็นดวงไม่ดีนะผมก็อยู่แต่หลักสิบ อยู่ตั้งแต่หลักสิบบ่ได้เลย <laughs> อาจารย์เอกก็อยู่ตั้งแต่ไอ้เจมคนดูน้อยๆนะผมขอบคุณมากอาจารย์นะผมอยู่กันทุกวันนี้เลยนะผม นะครับเราคุณรวยมารับของก่อน ไม่มีไอ้เจมก็ไม่มีโซนสี่โอ้โหเกินไปพี่ชายนะผมต้องอยู่กันบ้างนะ <coughs> ก็ถือว่าเดินทางมาถึง มาไกลพอสมควรแล้วสำหรับเจมนะผมมาไกลมากถูกโดเรมอนพูดถูกนะผม มาไกลมากๆแล้วนะผมสำหรับช่องนี้นะผม ตั้งใจทำมาตั้งแต่แรกคือทำมาเล่นๆ ไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรเยอะมากสักเท่าไหร่แต่พอมาถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกว่า ต้อง จริงจัง ผมต้องจริงจังมากขึ้นแล้วนะผมจะทิ้งก็ไม่ได้แล้วผมสำหรับเกมนี้ก็ มาไกลพอสมควรแล้วนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ของก็คุณรวยนะยังติดคุณรวยอยู่5ใบนะผมรวยมารับของด้วยนะผมตอน ลง stream นะผม ส่งเก็บ3หน่อยนะครับ เกมลงนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บตื่นแต่เช้าไป อันนี้นะผมไป ไปเที่ยวนะผมเดี๋ยวหยุดยาวนะผมเจอกันอีกทีวันที่4 มกรานะผมสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะผมวันนี้คนดูเยอะเลยนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านล่วงหน้านะผมขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะผม คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังที่ปรารถนาแล้วกันนะครับ ก็ นอนหลับขอได้เงินหมื่นนะผมนอนตื่นขอได้เงินแสนก็ใครที่ยังไม่มีแฟนก็ ปีหน้าขอให้เจอคนที่ใช่เจอคนที่ถูกใจนะผมอย่าเลือกคนผิดนะผมเลือกผิดเลือกใหม่ได้นะครับพูดแค่นี้ครับผมคนเรามีสิทธิ์เดินทางผิดได้นะผม แต่ต้องดึงตัวเองกลับมาให้ไวนะผมรู้ว่าผิดก็ต้องออกมานะผมถ้าเกิดรู้ว่าตัวเองเลือกทางผิดแล้วก็ต้องออกมานะผมสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะผม Happy New Year ล่วงหน้านะจ๊ะส่วนไอ้เจมขออนุญาตพรุ่งนี้เจอกันที่จังหวัดชลบุรีอยู่ที่พัทยานะผมอยู่ยาวๆเลย 3-4 วัน ขอบคุณทุกท่านนะครับผมไว้เจอกันวันที่4นะผมวันนี้คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านขอให้ทุกท่าน สนุกกับช่วงปีใหม่นะผมเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณทุกท่าน30ท่านที่ยังอยู่นะผมเดินทางปลอดภัยกินเหล้าก็ อย่าขับรถนะคนดูนะเป็นห่วงเป็นใยนะผมพูดเรื่องพูดเล่นนะผมโอเค วันนี้ไอเจมขอตัวไปก่อนนะผมเดี๋ยวโค้ชไอเจมไล่ส่งให้ตอนลง stream นะผมขอบคุณมากนะผมจานบ๊ายบาย เจอกันนะ จ๊ะทุกท่านนี่